ครับวันนี้ผมก็มารับคำท้าฮะ Ice Bucket Challenge Thailand ครับซึ่งท้าโดยคุณสู้ชิงฮะคุณจิตสุภาฉินนะครับก็ท้าเมื่อคืนสามทุ่มวันนี้สิบโมงกว่าก็อยู่ในยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ ก็สำหรับมูลนิธิที่ผมจะนำรายได้ไปทำการกุศลก็เป็นมูลนิธิคุณท่านท้าวมหาพรหมฮะที่พวกเราเห็นกันตรงสี่แยกเกสรตรงราชประสงค์ครับมีท่านท้าวมหาพรหมอยู่ หลายๆคนคงไม่ทราบว่ามีมูลนิธิคุณท่านท้าวมหาพรหมซึ่งเราสามารถบริจาคเงินเข้าเป็นกองทุน และเอาดอกผลเนี่ยไปซื้ออุปกรณ์การแพทย์ให้กับโรงพยาบาลต่างจังหวัดที่ขาดแคลนนะผมก็ทำบุญกับมูลนิธินี้มาตลอดที่ผ่านมามูลนิธินี้ก็ได้บริจาคเงินไปหลายร้อยล้านนะครับให้กับโรงพยาบาลต่างจังหวัดต่างๆซึ่งมีแพทย์ที่ขาดแคลนแล้วก็มีคณะกรรมการดูแลความเหมาะสม ก็เชิญชวนพวกเราฮะที่มีจิตศรัทธาก็ร่วมกันบริจาคให้กับมูลนิธิครับ ก่อนที่จะ จัดการกับไอ้ Ice Bucket ก็ขอท้าก่อนแล้วครับก็ยังอยู่ในสภาพที่ยังท้าได้ก็ขอท้า challenge สามท่านครับ ท่านแรกพวกเรารู้จักกันดีครับผมปลื้มครับ ครับก็ท่านณัฐกรเทวกุลครับหม่อมหลวงณัฐกรเทวกุล ท่านที่สองก็ขอท้าท่าน เอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยนะท่านทูตคริสตี้เคนนี่ครับ ท่านที่สามก็รุ่นพี่ผมที่จุฬาครับที่ปัญญานิรันดร์กุลของเวิร์คพอยท์ครับ ทั้งสามท่านก็มีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับในการรับคำท้าขอให้ทุกท่านโชคดีครับ อ่ะผมขออนุญาตชงน้ำก่อนครับขอให้เห็นว่ามันเย็นจริงๆ ครับทั้งสามท่านครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ รับคำท้าหรือไม่ Ice Bucket Challenge Thailand ครับ